แถลงข่าวในวันนี้นะครับคุณวิทูลนิรันตรายประธานนะครับที่เคารพรักทุกท่านแล้วก็ผู้แทนทีมทั้ง สิบหก อินเตอร์มีเดีย สยามอินเตอร์มัลติมีเดียของ วงการฟุตซอลบ้านเรานะครับหลังจากที่ ห้า ปีนะครับก็อันนี้ก็ผมคิดว่าเราก็คงจะร่วมกันจัดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์โลกนะครับเมื่อปีในอดีตเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ย ก็ ถือมั่นนะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมต้องเล่าอีกนิดหนึ่งก็คือก่อนหน้าสโมสรสโมสรต่างๆเนี่ยมาหารือหลายครั้งจนกระทั่งตอนนี้เนี่ย
ไทยคุณสุพลวรรณพงศ์ ท่านประธาน เอส เอ็ม เอ็ม คุณวิทูลนิรันดร์ตลอดจนผู้สื่อข่าว เพื่อนเพื่อนผู้สื่อข่าว เกียรติจากคุณวรวีมะกุดีให้เข้ามาดำรงตำแหน่งประธาน
การกีฬาแห่งประเทศไทย ที่ได้มามีส่วนแถลงข่าววันนี้
มา ตั้งแต่ สองปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็
ขอเสียงปรบมือครับเพื่อต้อนรับการเปิดฤดูกาลแข่งขันขอให้ผู้บริหารทุกท่านอยู่บนเวทีก่อนครับเพราะว่าลำดับต่อไปก็จะเป็นการมอบเงินบำรุงทีมให้กับทั้ง สิบหก สโมสร สโมสรละสโมสรฟุตซอลครับคุณณัฐวุฒิภัทรประวาสครับผู้แทนจากสโมสรฟุตซอลเชียร์สโมสรด้วยกันนะครับผ่านไป หก สโมสร จะเป็นการเปิดฉากสำหรับศึกไทยแลนด์ฟุตซอลชนครับ